พูดแบบเศร้า
ถามถาม ถามหมอถามหมอ
ๆเออจีบได้จีบได้ปะครับเอ้า ตายได้ยินเสียงผู้หญิง
ไม่จีบครับ
เฮ้ยฟันมาดีเดี๋ยวไอ้ฟันดี้เดี๋ยวมึงจีบกันเองแล้วเหรอมาดี
<laughs> ปันดีปัน อะไรวะ
อะไรของมึง
มึงจะเรียกใครเนี่ยมึงมึงจะเรียกครบทุกคนเลยเหรอมัน
ชื่อใครบ้างวะเนี่ย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงก็บอกกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออ
เอสิบหกอ่ะกับกับมันชอบไม่เหรอ
ไม่เอาแล้ว
เอ้าตอนแรกผมชอบไปมาผมไม่เอาแล้ว
ชอบชอบชอบแป๊บเดียวเองแหละ เริ่มเกลียดละ
จีบ ชอบแป๊บเดียว
มาดีเหมือนตอนที่กูชอบมึงไงเพื่อนมาดีเหมือนตอนที่กูชอบมึงไงเพื่อน
อ่าเรียบร้อย
เชี่ยแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอ้นี่
เรียบร้อย
มาดี
ไอ้นี่มันดู
เรดี้
มึงจำช่วงเวลาตอนที่มึงโดนไอ้นี่ตูดไม่ได้เหรอ
อ่าเรียบมาดีมึงเรียบร้อย เฮ้ยคนปะวะเนี่ย
ทำเป็นลืมนะเราทำเป็นลืมนะเรา
เดี๋ยวเราเอ็มสิบหกยิงด้วยอย่างตึง
เย้ฟันนี่กูยิงบอทว่ะเอาเรื่อง
คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
คนที่หน้ามึง
มึงสองคนไปนอนแล้วกูกูยังไหว
เออของดีโอ
เฮ้ยรู้สึกว่าได้ยินเท้าบอท
โอ้
ใครใครไม่ไหวไปก่อนเลยกูกูยังกูยังไหว
ดูเสียงมึงไม่น่าไหวนะ โอ้ยเฮ้ยกูติดแล้วเนี่ย
เสร็จกู
ครับ
ไอ้เชี่ยคน ขอกำลังสนับสนุนหน่อยเพื่อน
ใครบอก
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่คนบอท
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนยังไงก็ไม่ใช่คน
เฮ้ยมึงก็ช่วยไอ้เชี่ยบอทก็บอท
วิ่งไปเลยใส่เลยมันใส่เลยบอทอะ
เริ่ม เห็นปะเห็นปะ
เออเออ
บอกแล้ว
งั้นแหละ
ไม่ได้แดกกูหรอกนิพพานไม่ได้แดกกูหรอก
มันคือบอท
เอ้าแล้วบอกให้เขามาช่วย
มันคือบอทชัด
ไปดิไปดิไปดิ
ๆเอ้าโอ้โห
ใครไปเนี่ย
ระเบิดควันเหรอกูคิดว่ามึงมึง burn ยาง
โอ้โห
ใครยิงวะ
กูนึกว่ามึง burn ยาง
เบิร์นยางเฮ้ยใครยิงวะ
นั่นนั่นนั่นยิงอีกยังจะยิงอีก
แค่คนแล้ว
โอ้โห อันนี้ยิง
รถจะระเบิดแล้วไอ้
แต่มันยิง
มันบินดีเซล
เหี้ย
บางมันบินมอ
ไปโรสฮอกเลยนะกูมุ่งหน้า กูมุ่งหน้าไปโรสฮอกอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ย
ไปหาคน ไปหาคนยิงเอา
เพราะว่าแล้วต้องเป็นคนยิงรถ
<laughs>
มือเขาไม่ว่าแล้วเขาจะยิง อืม
มาดีๆโลกไม่จำ
ไม่ดีเอาวงแล้ว
อยาก
ต้องทำ
ขับอยากยิงมั่งอะ
ครั้ง ดูดิ
โอเครู้สุดหมด
อะไรนม
ดูดิใคร
ดูเลี้ยวขวาไม่ได้ไม่ปิดทางแล้วเพื่อน
ปุ๊บอยู่ดีหนึ่งสองสามน้ำมันเพิ่มอ๋อเป็นไง เย็ดงงดิพลังใหม่
ถ้าขับมาแล้วเจอรถรถแบบนี้ครับ เอ้ย
แล้วถึง
แม็กไม่เหลือเยอะจริง
ถึงเวลาบวกจริงก็เรียบร้อยไม่มีกระสุนขอกระสุน
เออ
<laughs>
พาไปโรงเรียนพาไปโรงเรียนไปโรงเรียนได้แล้วพวกมึงเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากเรียนอุ้ยโอ้โหมีคนตาย
แล้วมีศพด้วยมันจะมีศพด้วย
ไม่เอา
เนี่ยโอเครู้เรื่อง
ไม่เอา
บนเขาบนเขา ไปไม่ดีไม่ดีไม่ต้องจอดไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีคน
ไม่เอาไม่เอาเราเล่นเพื่อน วันนี้มันอยู่บนเขาเพื่อน
Marked a location.
ได้เวลา
มาดิมึงขับขึ้นเนินหน่อยดิกูจะยิงมัน
ได้ได้กูพาอ้อม
ยิงคู่ยิงคู่
เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
โอ้
เฮ้ยลูกกระสุนจะหมดว่ะ
มึงล้มในจินตนาการ
โอ้ยโอ้ยปาผิดที่แล้วไอ้ห่า ลอยลอยมาไหนวะเนี่ย เอ้ยเอาเลยเหรอเอาดิ
ชิบหายชิบหายแล้วกู
ลูกเอ้ยไปดิปะลูกกระสุนจะหมดก็เอาวะ
เฮ้ยตัวในเมืองยิงวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยไม่ใช่วิ่ง เหยียบเหยียบเหยียบ
ขับรถดิเพื่อน
เออวิ่งเฉยเลย
เสียงเท้าข้างบนบนหัว
เอาดิเอาดิ
ไปโดนอ่ะ เสียจัด
เอาดิ
มาเมืองขวายิงมาเมืองขวายิงเพื่อน
มามาแบกกูแบกกูไปแบกกูไปแบกกูไป
สามเลยสามเลย มาดิ อะไรมันล้มโอ้โห
ทำแล้วทำแล้ว
จ่อเกิน
กูรับ damage ให้พวกมึงนะเว้ย
หลายตี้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 
เหลือตีเหลือตีรีบออกเหอะไปเลยไปเลยยิงเสร็จไปเลยไปเลยไม่ต้องอยู่แล้ว
เอ้ยใครริมฮานทิ้งย้ายกูหน่อยริมฮานทิ้งย้ายกูหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มียาใหญ่เลย
จบแล้วกู
บอกเลยว่าพี่เมื่อกี้พี่ได้
นี่ไงสมสมแน่น่าจะมี
ไป
บางทีมีหลังด้วยนะตัวในโรงเรียนมีนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ขอยาเถอะเพื่อน
ไม่เห็นว่าตัวในโรงเรียน
เอายาโคหรือว่ายาแก้ไอ
เอไอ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 โยนขี้กูอยู่เลยนะเพื่อน
อ๋อ
เฮ้ยเล่นเนินต่อเปล่าเล่นเนินต่อดีกว่า
เบา มันเห็น
เพื่อน
นี่ในนี้ในนี้
ตอนนี้แหละเล่นเล่นเนินต่อ
ลูกกระสุนไม่มี
อาจจะ
จอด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 
เล่นเนินแต่กระสุนกูหมดแล้วเพื่อน
เฮ้ยน้ำมันหมดมีใครมีน้ำมันบ้าง
เอา
เย้กับมันกำลังกินน้ำมันนะ
ไม่ถาม
<laughs> กินน้ำมัน
กินน้ำมันอะไรล่ะกูกำลังกินน้ำ
กิน
ไอ้เหี้ยเพื่อนกินน้ำมันแล้วไอ้สัส
กินน้ำมันเฉย
น้ำมันกินน้ำมัน
ไอ้หานี่จะให้กู มึงคิดว่ากูเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย
ลงมันกินน้ำมัน
มันมึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอเอาเพื่อน
บอกว่าร้อนอย่าบอกฉัน
โอ้ยบอลที่หาย อุ้ยรถแอบอยู่ดีๆด้วย
เลย
ขับเองกูขับเองกูขับเอง
รถไม่แอบอยู่ดี น้ำมันหมดแล้วเพื่อนน้ำมันหมดแล้ว
ไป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  กูขับเองเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูพาแซดเองเดี๋ยวกูพาแซดเดี๋ยวกูพาแซด
น้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมด น้ำมันหมด
เอาเขายังไม่ขึ้นอีกเหรอวะ
น้ำมันหมด
เฮ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมดใครเชื่อใจ
บอกว่าน้ำมันหมด
ไปโรงเรียนไปข้างโรงเรียนดิมันมีรถอีกคันนึงข้างโรงเรียนอ่ะมัน โอเควิ่งไอ้สัตว์
โอ้โห
บนเขามี
เอาไอ้นี่มันลบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนั่งเนียน
เก็บเก็บเก็บกระสุน
เชื่อใจดวงเชื่อใจรถคันนี้
ไอ้เฮียนี่ชอบทำอะไรแปลกๆนั่งรถบ้ายอ
กินอยู่กินอยู่ ไม่ว่างว่างกินอยู่ ยิงเลยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนได้ฆ่าบ้างไม่ใช่เราฆ่าเยอะแล้ว
เฮ้ยบนนั้นบนนั้น
บนเนินบนเนินบนเขาบนเขา
ไอ้นะ
เทสลาเทสลาด้วย
เขาไหนวะ
บนเขาว่าเขาเดิมอ่ะเขาหลังเขาหลังโรงเรียนอ่ะที่เดิมอ่ะที่เดิมอ่ะที่โดเรมอนชอบไปอ่ะ
มา มาแค่หน่อยมาแค่หน่อย โอเคโอเค
ชาร์จอย่างงี้บัง
ที่ที่โดนอะไรมันกับโนบิตะชอบไปนะ
บังดี้ชาร์จบังดี้
ใช่เขาหลังโรงเรียนอ่ะ
มาแล้วบังดี้กูชาร์จแล้วบังดี้กูชาร์จแล้ว
ป้ายประตู
แบตหมดแล้วเพื่อน
ช้าเลยเดี๋ยวเขามาฟาร์มของก่อน
หมดเป็น
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีของเลย
เฮ้ยแสดงว่าในโรงเรียนมีนะเนี่ย งานหยาบแล้วอุ้ยด้านหลังมีเพิ่งยิงปุ๊เลยไอ้ฮาน
ไหนไม่เห็นเลย
โอ้ยไกลไกลอยู่ไกลอยู่
หน้ามึงอ่ะยิงพลุไปแล้วต้นไม้บังเงี้ย
อื้อหือ แล้ว อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไม่กินต้นไม้บัง ดูได้ไงวะ เก่งวะ
เอาว่ะฟันดี้กูไปคนเดียวอ่ะ
มาดิบังดี้โซโล่
พูดเหมือนกูโง่
บังดี้จะขึ้นไปโชว์โชว์โลก
ปุ๊บฟันดี้ฟันดี้ตาย <laughs> ปุ๊บฟันดี้น็อก
คนดี้ไอ้เฮียเพื่อนถอยมาหมดแล้วไอ้สัตว์
บังดี้ไม่หวั่นไหว
โคตรแน่วแน่
บังดี้ไม่หวั่นไหว
โอ้โหไม่หวั่นไหวด้วย
เฮ้ยโหตรงตรงกูเต็มเลย
เอาหาชอบนู่นแล้ว
โคตรเยอะ
ระเบิด
แล้วใครให้ไปวะ
ไม่ไม่กูกูกูไม่โดนกูไม่โดน
ไม่ดีเจอินโฟด้วย
มาดิ
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้ามึงเป็นอะไรไปเดี๋ยวกูฝังให้อย่างดีเพื่อน
มันยิงมามันยิงมาว่าแล้ว
มันมันไม่ได้ยิงมา
Marked a location.
ยิงตรงกู
Marked a location.
มึงอยู่คนละที่กับกูเลย
มันไม่กล้ายิงเราหรอก เอ้ยมีมีมีนี่อยู่
เฮ้ยกู
ไอไอเนี่ยเออไอเนี่ย
ตัวกูเยอะสัสเลย
มาเก็บดีไอเนี่ย
กูเยอะสัสเลย
เออ
มาเก็บดีตรงเนี้ย
โดนโดนโดน
Marked a location.
รู้แล้วในโรงเรียน
เฮ้ยใครขับรถอ่ะ
กูกูขับรถมาจอดดี
เฮ้ยมันอุ้มเพื่อนหนีเฮ้ยเอ้ย
เอาแล้วฟันดี้กูไปคนเดียวอ่ะอุ้ม
ๆเพื่อน
ไม่ได้ยิงดาวไว้แล้ว
ปาปา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะจะจะซ้ำ
ไอห่าเอ้ย
ซ้ำศพคนคนที่มันยิงล้มแต่ว่ามันมันยกหนี
นึกว่าคนนึกว่าคน
ตนจริงเลยวะเนี่ยน้ำมันข้างบนอ่ะ
เออเออเก็บดิ
เก็บไว้เติมคันโน้นเก็บเก็บไว้เติมคันโน้น จะยิง
ตนจริงๆไอเด็กเนี่ย
ในโรงเรียนเหรอวะ
อุ้ยเชี่ย
อ่าเหี้ย
เฮียเลือด
โดน เอง
ลดลงเฮีย
มันขับมันขับมันขับรถ
ไม่รู้ตนลงตัวตายเวน
เต็มหน้ากูเลย
นี่หว่า
โอ้เรียบร้อย
แม่งมากันสี่ตัวลาก่อนเพื่อน
ตายหายพอดีไอ้เฮีย
ไอ้มันมันไอ้นี่ชอบตื่นเต้นกับของใหม่
<laughs> มาดีมาดีเร็ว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 
มันขึ้นรถไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ขับพาขึ้นรถไม่ได้ไปยืนหน้ารถดิ
มันเออขึ้นรถไม่ได้จ้ะ ไม่เอาเดี๋ยวเขาตายดูดิเรื่องมันลดเรื่อยๆนะเว้ย
ยืนหน้ารถยืนหน้ารถ
เออ
โคตรเลว
สวัสดีครับใครอยู่แถวนี้ครับเอ้ยคนมา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนเอ้ยมาแล้ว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 
คนมามาชุบตรงนี้มาชุบตรงนี้
แพ้แน่มึงมึงโดนแน่
ชุบดิโอ้
ไอ้ไม่ใช่กู
มาดีชุบดีมาดีชุบก่อน
ที่โกดัง
อเมริกาเป็นฮะ
เอ้ยเรื่องไม่อยู่บ้านเดียวกันเขาอุตส่าห์ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แหละ ไปดีกว่า เออใครยิงอ่ะ
เห็นโกดังปะอยู่หลังกล้องอ่ะโกดังอ่ะ
มาร์กหน่อยดิอยู่หลังกองกองไหนวะ
อ้าวอ้าวเกือบล่วงไม่ดี
เจ็บเจ็บ
ตรงไหนวะไม่ดี
กระโดดลงไปแล้ว
โหยากว่ะมุมเราโคตรยาก
คิดไปเรื่อยอะคิดไปเอง
ชาร์จเปล่า ไม่กำลังขับรถอ้อมชาร์จเลยเปล่า
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
มึงไปกับกูปะล่ะ
ได้เลยเพื่อนเกรงใจ
เฮ้ยเสียงเท้าใครวะ เบอร์สอง กูมาเนี่ยอ่ะฮานล็อกไว้ฮานล็อกไว้ฮานล็อกไว้ ล็อกมันไว้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมึง
ล็อกไม่ได้ดิ
mark ดิมึง mark ดิมันอยู่ไหน
อยู่ในโกดังเลยอยู่ในโกดังเลยอ่ะอุ้ยมันยิงคืนคนไทย
ยิงตอบ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันตัวเดียวไอ้เหี้ยอย่าอย่าไปให้โอกาส ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดี
ระวังระเบิดเขานะไม่ดีเพิ่งไปไม่ดีเพิ่งไประเบิดเขาก่อน น่าจะตี้อื่นนะ
มัน
มาดีแล้วไอ้ที่ที่อยู่ในโกดังอะ
มันอยู่ข้างในมันเข้าไปเลย
อะไรมึงจะให้กูเข้าไปตายเหรอ
นี่นี่มันอยู่ยืนข้างๆกูเลย ไม่ใช่มันอยู่ข้างๆกู
เฮ้ยคนโดนสไนยิงว่ะด้านซ้าย
ตาย ที่อื่นมาชนอีกมันเต็มตัว
คนละตี้ ขับรถขับรถหน่อย
ตีนี้ตายแล้วตีนี้ตายแล้ว
ทำนี้จ้า
ดักมันพร้อมกันดักมันพร้อมกัน โกดังหน้าบ้านนี้บ้านนี้เล่นได้ในวงมันอยู่ในวง
มีคนมีคน
ไม่มี
มีคนวิ่งอยู่
โอเคมี
มันเปิดประตูมันเปิดประตูมีมีมีเมื่อกี้
มีมีมี
สมานอย่าขับอย่างนี้สมานอย่าขับอย่างนี้ สมานอย่าขับอย่างนี้ หายแล้ว
อายนะเฮบรหะบรหะ
ไปโยนาละ
เฮ้ยมันยิงโดนกระทะกูอะ
ดีแล้วเขาแล้วเขาเปลี่ยนที่นั่งมาเป็นคนขับแล้วเขาขับเข้ามาเฉยเลย
มาดีขอระเบิดควันหน่อยเพื่อน
นี่ไงขอควันไหมอ่ะขอควันไหมอ่ะ
มาแบกกูด้วยเพื่อน
รู้เลยนะ
ไอ้เหี้ยอาหารไปแล้วเอาได้ไงวะ
บางครั้งกูเล่นมุมสุดชีวิต
กู กูให้เขามาแบกดีกว่า
เออโยนระเบิดควันไปเลยแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยมันขับรถมา
ไอ้ตีนี้ที่ยิงกูไอ้ตีนี้ไอ้ตีนี้
ทำไมเมื่อกี้มันขับรถมาเราไม่ยิงมันวะเพราะมันอยู่บนรถเรายิงมันตายเลย
เออไปไหน ไม่เอามีหลายตัวหลายตัวหลายตัว
มันมากันเป็นกลุ่มเลยมันกูกูอยู่บนหอคอย
มุมไม่ดี เฮ้ยมัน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 ไปชาร์ตี้นู้นเว้ย มันมันไปชาร์ตี้นู้น ดูดิในบ้านมีเปล่าวะ
อันนี้ฮะมันยิงกันตายตายกันตายกันตายห่างกันไปเอง
มีไม่มี
จงไม่เห็น
โอ้ยเฮ้ย
วงจงมาฝั่งนี้ วงจงมาฝั่งนี้
<laughs> ดูก็รู้ว่าฝั่งนู้นพื้นที่เยอะกว่ามันก็ต้องลงไปไปลงฝั่งนู้นเปล่าวะ
เราไปปะล่ะ
เฮ้ยอย่า
ฮาน
เราต้อง
เพิ่งเรานอนก่อนเรานอน
จบตอนนี้ไปเจอเปกันต่อเดี๋ยว
เห็นเห็นเห็นตัวซ้ายปะ
เห็นเห็นละ สองตัว
ปรึ๊ง
อ่าไอ้หานี่ทำเสียงเดียวทำเสียงอย่างเดียวดีกว่า
ทีมันยังไม่เห็นเรา <laughs> มันยังไม่เห็นเราสองตัวเลยเหรอตรงไหนตัวหนึ่งวะ
กู เฮ้ยมึงวิ่งเลยหรือเปล่าวิ่งเลยต้นไม้เพื่อน
ดำน้ำดำน้ำสวย
เฮ้เฮ้เฮ้
คือมึงเล่นนี่ตากทานแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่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 
ทำเป็น
เรามาให้กำลังใจเพื่อนที่เล่นควายควาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ด่าด่าตัวเองด่าตัวเองด่าตัวเองไงตัวเองเล่นควายควายไงตายเลย
ใช่ใช่ใช่
เออรู้ตัวก็ดีแล้ว ที่หนึ่งหรือเปล่า
มันเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลที่หนึ่งอยู่ไม่ไกล
ประเด็นคือฮาแม่งข้ามฝั่งมาได้ไงยังไม่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไปฮานตายแล้ว
ไม่ไกลแล้วก็ไม่น่าได้ด้วยเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปนั่งบนรถดิขึ้นไปนั่งบนรถขึ้นไปนั่งบนรถ
เนี่ยรถมันจอดอยู่เนี่ย เนียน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 
เออขึ้นไปนั่งบนรถอะขึ้นไปนั่งบนรถแต่ว่าไม่ต้องไม่
ไอฮาน
นั่งแล้ว
ต้องขับนะ
เพื่อ challenge
โอ้โห
ไอ้ห่าเอ้ยมือไปโดนนั่ง
เม็ดท้ายมันยิงเข้าหัว
ยัด
ใช่ใช่เขาเขา เขาไม่ได้มือไปโดนนั่งเขาไปมือไปโดนนอนกดนั่ง
ที่สอง
เฮ้ยไอ้เฮียมันยิงบอท
ก็จบ
ที่สองสยองขวัญ